Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงเช่นเคยนะคะ หญิงเป็นที่ปรึกษาการขายยูฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ ในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่ค่ะ วันนี้นะคะรถสีขาวที่หญิงจะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ จะเป็น Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล ที สี่ ประตูนะคะ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที สี่ ประตูเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สอง เกียร์นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ และเกียร์ธรรมดาราคาจำหน่ายอยู่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันสอง ขับเคลื่อน สอง ล้อ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะว่าคันนี้นะคะ หญิงมีแต่งอะไรกันบ้างค่ะ มาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านบนฝากระโปรงนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงก็จะติดเพิ่มเป็นสกู๊ปนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงฟิตค่ะ สีก็จะเป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีตัดขอบด้วยสีดำด้านนะคะ สวยแบบนี้เลย ตรงด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้าน แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ของเขาลูกค้าเลือกเป็นม้านะคะ ม้าก็จะเป็นสีขาวค่ะ แล้วก็จะมีอะคริลิกนะคะ ติดคำว่า Ranger นะคะ เป็นสีดำติดให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ ด้านหน้านะคะ ชุดแต่งด้านหน้าเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ค่ะ จะมีตัวกระจังหน้านะคะ ที่เปลี่ยนให้ใหม่เป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่กว่าเดิมค่ะ ตัวกระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวอักษรตรงฟอนต์ฟอร์ดตรงกลางเนี่ยเลือกเป็นสีขาวนะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดสีขาวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กันชนด้านหน้าเปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันค่ะ เป็นกันชน เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวกันชนจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ชายกันชนเนี่ยเลือกเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ สวยเท่เป็นอย่างมากเลยค่ะ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เขายังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเปิดเวลาฝนตกหนักหรือว่าหมอกลงจัดได้เลยนะคะ ช่วยทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้น ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ แล้วก็ชุดแต่ง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ เขามาพร้อมกับไฟหรี่รูปตัว C แบบนี้เลยนะคะ สังเกตพื้นหลังของเขาจะคล้ายๆกับตัว Spider นะคะ เหมือนกับชื่อรุ่นเขาเลย แล้วก็ยังไม่พอแต่เพียงเท่านั้นนะคะ ชุดไฟหน้าเนี่ยหญิงอัปเกรดให้ด้วยนะคะ อัปเกรดเป็นชุดไฟหน้า Mustang ให้ด้วยนะคะ พร้อมกับไฟลูกแก้วด้านในนะคะ ทำเป็นไฟบลูอายให้ด้วยแบบนี้นะคะ สวยเท่แบบนี้ มีไฟวงแหวนล้อมรอบให้ด้วยนะคะ เพื่อทำให้ดวงไฟเราสว่างมากยิ่งขึ้น แล้วก็ติดครีบ Mustang สามครีบให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เวลาเราเปิดเป็นไฟเลี้ยวหรือไฟกระพริบเนี่ย จะขึ้นเป็นไฟวิ่งสีส้มนะคะ พร้อมกับทำไฟ daylight สอง step ให้ด้วยค่ะ เวลาเปิดเป็นไฟเลี้ยวก็จะขึ้นเป็นไฟวิ่งสีส้มนะคะ ตัวนี้แล้วก็ครอบไฟหน้าสีดำด้านให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ สวยเท่แบบนี้เลย ด้านข้างค่ะจัดเต็มไม่แพ้กัน มีซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ทรงเรียบสีดำค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านมาพร้อมกับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ อันนี้ใหญ่จุใจเลยทีเดียวนะคะ ยางเนี่ยจะเป็น Monster เอ ที สอง นะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ รุ่นนี้จะเป็น สิบแปด นิ้ว มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ จะเป็นลายดอกไม้ลายยอดฮิตแบบนี้เลยนะคะ ยางก็จะเป็นยาง all terrain ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยค่ะ แล้วก็แก้มข้างยังครอบสีดำด้านให้ด้วยนะคะ จากเดิมเป็นโครเมียม กระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ ขนาดใหญ่มองเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ แล้วก็ที่แต่งเพิ่มเติมนะคะ ราวหลังคาด้านบนค่ะ ตัวนี้ติดเพิ่มเป็นแบบสีดำนะคะ แล้วก็จะมีตัวกันสาดสี่ชิ้นตรงรุ่นของ Ranger นะคะ ติดตั้งเพิ่มให้ด้วย พร้อมกับติดตั้งฟิล์มเซรามิกค่ะ ตัวนี้จะเป็นพรีเมียมเลยนะคะ รับประกันถึง สิบ ปีเลยลูกค้าเลือกความเข้มได้ด้วยนะคะ คันนี้เลือกเป็นด้านข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มือจับของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที จะเป็นสีดำเงานะคะ หญิงก็เพิ่มเติมในส่วนของเบ้ากันรอยให้ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดประตูรถนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ติดสติกเกอร์กราฟิกให้ด้วย ตัวนี้ลูกค้าเลือกแบบเลือกสีเลือกลายเองได้เลยค่ะ พร้อมกับบันไดข้างอันนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ด้านท้ายกระบะก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดฝาถังนะคะ แล้วก็มีตัว liner นะคะ ติดให้ ตัวนี้ก็ พื้นปูกระบะก็เวลา ข้อดีของเขาก็เวลาขนของหลังกระบะนะคะ รถเราจะได้ไม่เป็นรอยด้วย พร้อมกับตัว roll bar เหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงแขนยาวของ Outlander นะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ ติดไฟท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สวยเท่แบบนี้เลย โคมก็จะเป็นโคม smoke นะคะ รุ่นนี้จะเป็นไฟตัว C นะคะ สวยเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวครอบ ตัวเบ้ากันรอยนะคะ ทรงปลายดาบนะคะ ติดเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ แถมรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยยังไม่มีกล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้หญิงเพิ่มเติมกล้องมองหลังนะคะ จะติดตั้งตรงโลโก้แบบนี้เลยนะคะ ฝังไว้ที่โลโก้เหมือนรุ่น Wildtrak เลยนะคะ และภาพจะไปขึ้นตรงหน้าจอกลางเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้กันชนท้ายมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดค่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์ด้านข้างแบบนี้นะคะ ติดเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าเลือกแบบเลือกลายได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับคันนี้นะคะ เอ็กซ์ แอล ที สี่ ประตูนะคะ ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถก็สามารถโทรหาหญิงได้เลย เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ หกเจ็ดเก้า ห้าเก้าหกเก้า ค่ะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้าน แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่ศูนย์ ก็มีบริการส่งรถให้ถึงบ้านนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ